กันมากมายเพื่อการเข้าสู่อำนาจและตำแหน่ง ประชาธิปไตยดีเด่นของจังหวัดสงขลา
จับเลยครับมาจับเลยครับมาจับมาจับ
ให้ปิดถนนหน้าโรงเรียนถนนใน เราจะไปปิดไหมถนนนั้น การจะพัฒนาประชาธิปไตยนั้นต้องไปจากตัวประชาธิปไตยเต็มใบจริงๆครับต้องพัฒนาจาก
นะครับ
ก็จริงแต่เราไม่ควรชักจูงเด็กให้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนเกินไป เราต้องสอน
ว่าในช่วงนี้หลังจากที่ได้พูดคุยนะครับจากคณะผู้จัดการในครั้งนี้ก็คือพี่ๆจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดในส่วนของรางวัลชมเชยนะครับรางวัลที่สี่เรามีทั้งหมด สองพัน บาท
การเมืองในยุคที่ประชาชนต่างเรียกหาเสรีภาพ
มาเป็นระดับปวชซึ่งผมเองก็ไม่ได้บอกระดับชั้น
เข้ารับตำแหน่งอย่างเงี้ยนายกรัฐมนตรีเข้ารับตำแหน่ง
นักศึกษาระดับประกาศนีย
มาถึงผู้เข้าประกวดท่านต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ นะครับวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่
นะครับเชิญครับนะสำหรับ
ในฐานะที่ฉันเป็นเยาวชนไทยคนหนึ่งจึงมีความคิดว่าเยาวชนไทยของเรา
นี่นะคะการพูดสุนทรพจน์
ความคิดความเชื่อ
ต้องปิดถนนกาญจนวนิช อย่างนั้น
ให้ความที่มันเชิงเชิงลบนิดนึงอันนี้ที่
ข้อสำคัญ มันจะผิดจากความที่เราเคย
ไทยความหวังใหม่คือเยาวชนเยาวชนคือกลุ่มคนตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีบริบูรณ์
นี่คือสิทธิของคุณ ที่คุณจะปิด
สนับสนุนให้เขารู้จักการใช้สิทธิ์
ทางบ้านจะเข้าใจผิดนะคะตอนที่ป้าแจงเนี่ยคนยกดีนะคะต้องต้องขอชื่นชมเขาเก่งมาก
โอเค
ต้องขอขอบคุณนะครับ
ขยับขึ้นมาครับ